ซับทางไหนนี่ซับเลยบะ โอ้ย กูลงอีก นี่จ้าโอ้ย
อุ้ยใหญ่ฮะ
สวยมาก รูปรูป ลงอีก โอ้ยเป็นตาออกง่ายอยู่ตัวนี้ มันอาวุธแล้ว ทางนี้ ได้บอกโอ้ย สวยมาก
ใหญ่เนาะ รอเอาลง แข็งหนัก
<laughs> ไปต่อพี่ อันนี้ ไม่มีเป็นตามันจ้ะ เอาได้อยู่ ได้น้อยเดียว นี่จ้ะ อะไรบอกเราปะออกพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะหมดแรงแล้วเพราะเราไม่ได้เติมน้ำมันเข้าไปเมื่อเช้า ก็จะพาไปเร็ว กินขนมปังห่อข้าวมาอยู่จ้ะ มาอยู่ เลยนี่จะโป๊ขาวมาก
ลึกได้อีกไหม
ลึกได้อีกไหม โอ้ยมีสอง
วิ
ใช่แค่นี้แบบอุ้ย อุ้ย
ได้อีก
ได้ไหม ได้อีกไหม เสร็จแล้วได้อีกพอมายับมา บ่เห็นเลยจะตัวนี้ปีเห็น KPP เห็นอันน้อยพอ KPP ตาดีโอ้โทษเด้อไม่ได้อยากทำร้ายเธอหรอก เอายังพอเบิ่งมือมาดาม เลงนะจ๊ะหนึ่งสอง โอ้ยอันนี้มันบ่ได้ตรงนี้
แข็ง ประมาณนั้นแหละ
โอ้ย ว้าว ธรรมดาซะที่ไหน สิเห็นได้จังไดเบิ่งแว่นตานี่มัวมาหาบ่มัว ตีไปเต็กเลยจ้ะ
ข้างหลัง
นี่จ้ะเมื่อกี้นี่ เจอละ สองเหรอมันมาแบบใด หนึ่งหลับบุ
แบบนั้นแหละสอง
ฮะ
สอง
สองเหรอ ออกออก ออก หมดนะ นี่จ้ะ
วิสวยนะ
นี่เหรอใช่ระโบใช่ใช่มันเป็น กระตอดมัน คือสีใดนี่ เอว่าเอา โอ้ยยายวินเห็นนางดิน
เฮาไม่เห็นนะ เราเห็นตัวหัน
ฮะ
เออเห็นตัวนี้
น้องโบเห็นเลย
อุ้ย
ลก นั่นไง ว้าวได้ไหม โอ้ยตาดีแท้น้องโบ ขาวจั๊วะเลยนางดิน
ขาวมากเลยนะเนี่ย
จะเจ้าไปใส่
ไปใส่
เอานะโบ
โอ้ยมันลงมาแล้ว
ผิดทางผิดทาง ใส่ มา นี่อีกจ้ะพี่น้องจ้ะ โบ
มันคือแหนนะคะทุกคน
แหน่นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยซ่อมนะคะเน็ตไปก่อนค่ะ ตัวนี้คือหมดแรงค่ะ ไปค่ะลูก
เฮ้ย ต้องพูดมันโยกไปเลย
นี่ค่ะ นี่ พอขาวจั่วเลยมาลูกมาออดสงสัยสีนอนใหญ่แห้งเด้อนี่เด้อแตกปานนี่ นี่ อ๋อนี่โอ้โบ เจ็บ จ้ะสีประมาณ นี่บ่ได้มันแกะ <laughs> นี่ค่ะ ใหญ่มาก ไปต่อกันเลยยังใช่ไหมเนี่ย แต่เนี้ยอย่างนี้อ่ะโบโอ้ยใช่ แต่มันเป็นหน่อของ อันนี้มันจ้ะ ไป เอาเลยเอาโบ เออโบเอา โอ้ แม่นบ่นี่ นี่ ทุกพูดมานี่
เห็นไหมจ๊ะ
เห็นจ้ะสองหน่อสวยๆ
ลาบเออลาบ
ผิดอีกแล้ว นี่จ้ะ สวยๆไปค่ะ
เอา
เบิ่งปันยากค่ะวงกด
โอ้
หมดเอานี้เบิ่งพี่น้อง
เข้าไปเอายังไง
มียังให้เอาอยู่บ่
กะงงบ่มี
บ่มีจ้ะ มาค่ะ ใส่ นี่แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่เด้
เอา
ยัง 1 2 3 เอาแต่เงา แล้วก็ไปตัดเอา อยู่นี่เด้อ มุมมันบ่ได้ เสียดายเด้ เป็นอย่างนั้นเนาะบ่ เนาะ เอายากไป
นี่จ้า
นี่จ้า อุ้ย ใบยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย นี่ มา จบอีกงานเลยที่มานั่งถ่ายเอวินอย่างนี้ เนาะโบเนาะ อันนี้ออกใหม่จ้ะ นี่ อันนี้ตัวเก่าจ้ะน้องโบนี่มาให้เพื่อนๆบ้างดู นี่เก่าแล้ว นี่ท้องดอกใหญ่มาก
เอายังหัน
เอาเห็ด
เห็ดอ่อนบ่
สองดอก
ฮะ
นี่
เอาอยู่ใส่
เอาแล้วอ่ะ กินได้แล้ว
เอานะได้นะ
เอาละอ่ะ โอ้โหโบอย่ามาลูกโบโบโบ นี่เนาะ โหโบ แน่นอนมากมานะคะ อันนี้มันเป็น แหนงมัน สอง เอาแหนงก่อนด้วยจ้ะเดี๋ยวจะมาสับหนอนนี่ อันนี้เก็บง่ายละ นี่จ้ะ มาที่นี่ ลองนะ ไปทางไหนเนี่ย หนึ่งสอง นี่ โอ้โหโบดูสิ มาอีกแล้วเรา สองหนอ สามแหนงเดี๋ยวจะไปแต่ง นี่ค่ะ เออ ลุลงน้ำเลยจ้ะ โอ้ย ไปค่ะ ยากขนาดเลยสับหน่อไม้บางอันโบได้อีลอก เจ็ดสูงกว่าน้องโบอีก สนายแม่ พาฝรั่งมาหาหน่อไม้จ้ะมัน เห็นแต่ผมทองๆคือฝรั่งเลย <laughs> ปิดทางอีนี้ ตัดอีกนอนนึงจ้ะ อยู่นี่เด้อไป สองเหรอสองไป มันบ่ได้รัศมีมัน เอ็ดเอาโลด ใช้ลำกี่นะ เห็นแล้วโบ น้อยโพดมันเอาได้อยู่ดอกแต่ว่า มันเอายากอ่ะเศร้าเถอะ โบเอา มันได้ซับ สวยงามมาก นี่จ้ะ ไปค่ะ เอาไว้นี่แหละ อือหือ โอ้ปัตตภีปริ ใส่ อือหือขาวจั่วเลย นี่จ้ะซับทางนี้จึงถือทางนั้นซับไปโลด เธอเดียวเธอถึงเนาะโบเนาะ เฮาก็เก่งอยู่เด้อ ย่อเอา โบอยู่นี่ละ บอแล้วจ้ะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ของคุณแม่ นี่ของขวัญประภา มันคือสกปรกแท้ บอกดู
มันบ่อาบน้ำ
มันยังบ่อาบน้ำเนาะเดี๋ยวมันก็สะอาดจ้ะ
อาบน้ำของยายอาบน้ำจากของยายก็เลยไม่สกปรก
เนาะ ขออนุญาตลาก่อนนะจ๊ะเด้อเจอกันใหม่อีก 3-4 มื้อพุ่นละ
ที่ได้เห็ดเพาะห้องมาเลย
เนาะ
เห็ดเพาะเห็ดดินเห็ดละโงก